การซ่อมแซมเฮือนอุ้ยแก้วครั้งนี้นะเจ้า ด้วยความที่เฮือนเนี่ยเป็นเฮือนตีบ่มีจานเปิดโล่งจึงบ่ค่อยได้เปลี่ยนพื้นชานมากนัก สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนกระเบื้องดินขอ แล้วก็เปลี่ยนตัวเชิงชายหลังคาส่วนหนึ่งเจ้า
ครับสำหรับเฮือนอุ้ยแก้วนะครับจากการสำรวจนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นกระเบื้องดินขอหลังคานะครับซึ่งมีการแตกไปนะครับครับในส่วนของกระเบื้องดินขอหลังคานะครับเราทำการเปลี่ยนใหม่แล้วก็เสริมในส่วนของยางรองเข้าไปเนื่องจากสมัยก่อนนะครับเปิ้นใช้สังกะสีสังกะสีนี่ก็ จะเกิดการผุพังแล้วก็มีน้ำหนักเยอะกว่าเราจึงใช้ยางรองแทนเพื่อป้องกันในในส่วนของที่ว่ารอยต่อระหว่างแผ่นบางแผ่นอาจจะเกิดรอยแยกหรือทำให้น้ำรั่วลงมาได้แต่เราก็ใช้แผ่นยางเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วลงมาครับ
สำหรับเฮือนอุ้ยแก้วเจ้าเป็นกระเบื้องแบบเก่าซึ่งเขาฮ้องว่ากระเบื้องดินขอทำมาจากดินเหนียวค่ะแล้วก็เอาไปเผาลักษณะของกระเบื้องเนี่ยจะเป็นกระเบื้องแผ่นตีมีถั่วตะขอเกาะอยู่กระเบื้องตีซ่อมเนี่ยค่ะจะต้องใจกระเบื้องตีเป็นกระเบื้องยุคเก่าในในยุคตีใกล้เคียงกันกับตีเฮือนใจเพราะว่าความต่างของระดับของกระเบื้องมันจะได้เท่ากันกระเบื้องรุ่นเก่าเนี่ยถือว่าเป็นกระเบื้องที่มีคุณสมบัติดีมากเพราะว่ามีขนาดตีค่อนข้างบางแต่ว่ามีความแกร่งขึ้นค่ะแล้วก็การเลือกใจกระเบื้องรุ่นเก่าเนี่ยมันจะช่วยทำให้สีสิ่งแวดล้อมของตัวเรือนเนี่ยบ่ได้แตกต่างกันมากเจ้าตีมาของกระเบื้องดินขอค่ะดินก็คือจังเฮาใจดินเหนียวแล้วก็ขอก็คือตัวตะขอที่มันใช้เกาะยึดกับตัวไม้ตัวนี้อันนี้เป็นดินขอนะเจ้า แล้วก็ดินขอในยุคโบราณมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะเห็นเป็นลวดลายต่างๆตรงสันดินขอตรงนี้มันเกิดมาจากตอนที่ช่างเขาปั้นเขาก็ใช้วิธีการอัดเข้าไปกับตัวแม่พิมพ์มันจะเกิดขึ้นเป็นลวดลายซึ่งลายแบบนี้ค่ะมันสามารถระบุได้ว่าเป็นกระเบื้องดินขอในยุคประมาณหนึ่งร้อยปีเจ้าเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมาเห็นกระเบื้องดินขออันเนี้ยที่มีลายมากเท่าไหร่ซึ่งลายเนี่ยมันจะบอกถึงโลโก้หรือว่าบอกถึง ผู้เป็นคนปั้นค่ะว่าเป็นช่างที่ไหนปั้นแล้วก็ช่างคนนั้นน่ะคือช่างจื่ออะหยังค่ะมันสามารถบอกตรงนี้ได้กระเบื้องดินขอสองแผ่นเนี่ยค่ะเป็นกระเบื้องดินขอรุ่นโบราณเพราะว่าดูจากขนาดเนี่ยคือมีความบางมากแต่ว่ากระเบื้องดินขอบ่ได้มีไส้เดียวมันจะมีหลายไส้สองอันเนี่ยเทียบให้ดูเจ้าว่าเป็นไส้ ที่มีความต่างกันเวลาที่เราจะใจมาซ่อมแล้วก็มุงกระเบื้องใหม่แหมรอบค่ะเราต้องหาขนาดที่มันใกล้เคียงกับเฮือนเก่าซึ่งจะสามารถให้มันเป็นในทางเดียวกันหมดทั้งเฮือนจะได้มามีความต่างของกระเบื้องเจ้าวิธีการมุงค่ะเราจะต้องใจกระบวนการในการวางให้มันเหลื่อมกันเนี่ยค่ะเพื่อให้น้ำลงมาเสร็จมันก็จะได้ตกลงไปบ่ซึมเข้าไป นี่ค่ะ ก็ วางเหลื่อมแบบนี้ โดยใจขอเนี่ยค่ะเกาะ ตัวก่อนนี่เจ้า กรอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ซับวางไปตัวนะเจ้า
ครับในส่วนของเฮือนอุ้ยแก้วนะครับหลักๆเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาดินเผานะครับ ขนาดก็ประมาณสี่นิ้วคูณ แปดนิ้วนะครับเราก็จะดำเนินการด้วยการรื้อตัวของกระเบื้องดินเผาออกทั้งหมดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเฮือนเลยนะครับ ส่วนที่เสียหายเขาทำการรื้อเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเหลือบางส่วนในส่วนที่มันยังยังใช้ได้นะครับแล้วก่อนที่เราจะทำการติดตั้งตัวกระเบื้องดินเผานะครับเราก็ปูพลาสติกเพื่อที่จะกันกันนะครับมูฝนความชื้นที่มันจะลงมาในตัวเฮือนนะครับ โดยเราจะตัดในส่วนของตัวพลาสติกกับผ้ายางเนี่ยนะครับตามแนวของตัวก่อนนะครับก่อนกั้นฝ้านะครับ ก่อนที่เราจะวางในส่วนของกระเบื้องดินเผานะครับซึ่งก็จะทำการปูผ้ายางกับว่าพลาสติกเนี่ยครับเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับตามชั้นของตัวตัวกระเบื้องนะครับซึ่งเฮือนนี้เราจะทำการ ปูกระเบื้องเนี่ยครับสองชั้นกระเบื้องหลังคาเนี่ยนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องมีความระมัดระวังครับเนื่องจากว่าตัวตัวของตัวโครงสร้างอาคารโครงสร้างหลังคาเดิมเนี่ยก็มีบางส่วนที่มันชำรุดเสียหายต้องค่อยๆขึ้นนะครับทำการปูตัวกระเบื้องหลังคาเนี่ยกำจันกำจันนะครับ
สำหรับงานหลังคาของเฮือนอุ้ยแก้วนะครับนอกจากเราจะเปลี่ยน หลังคากระเบื้องดินขอแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนเชิงชาย ทับหลังสันหลังคานะครับ เนื่องจากของเดิมมีการผุพังไปนะครับเราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนโดยที่ใช้ไม้เนื้อแข็งเหมือนกันนะครับเปลี่ยนทั้งเชิงชายแล้วก็เปลี่ยนทับหลังสันหลังคานะครับ
เราก็ทำการเปลี่ยนเชิงชายในส่วนที่ชำรุดเสียหายเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของเปลี่ยนนะครับในส่วนของทับหลังเชิงชายนั่นนะครับ